ไปดูกันกับอีกหนึ่งเรื่องราวคุณณัฐมนคุณผู้ชมคะในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือเนี่ยล่าสุดในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีได้มีเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะ วันนี้เองทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีค่ะก็นำคณะลงพื้นที่ที่จะไปเยี่ยมแล้วก็ให้ขวัญกำลังใจพร้อมกับมอบสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ของอำเภอทับทันค่ะ นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมมอบสิ่งของพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยจำนวนสามหลังคาเรือนในพื้นที่ของอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีค่ะโดยหลังที่หนึ่งก็คือบ้านเลขที่สิบเอ็ดหมู่ที่สิบตำบลตลุกดูอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีหลังที่สองบ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองกลางดงอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะคะแล้วก็หลังที่สามบ้านเลขที่ สิบทับสิบเอ็ด ถึง สิบทับเจ็ด หมู่ที่สองตำบลทับทันอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีพร้อมคณะก็ได้มอบสิ่งของพระราชทานให้กับญาติของผู้เสียชีวิตจากการประสบเหตุอัคคีภัยที่วัดหนองย่าไซตำบลทับทันอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีเพื่อเป็นการให้การช่วยเหลือเบื้องต้นรวมทั้งให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ พร้อมกับแนะนำประชาชนควรต้องระมัดระวังในเรื่องของการเกิดอัคคีภัยทั้งจากการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่ได้มาตรฐานเก่าชำรุดหรือว่าหมดสภาพการใช้งานรวมถึงความประมาทต่างๆนะคะก็เช็คกันให้ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นฟืนไฟหรือว่าสายไฟหรืออุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆถ้าเก่าแล้วชำรุดแล้วเนี่ยนะคะก็ถ้าไม่ซ่อมบำรุงให้ใช้ได้เหมือนเดิมหรือว่าดีกว่าเดิมเนี่ยก็ให้ดูแลกันดีๆหรือไม่ก็เปลี่ยนไปเลยไม่ต้องใช้เลยดีกว่านะคุณ
ค่ะ ซึ่งในโอกาสนี้นะคะเหล่ากาชาดจังหวัดอุทัยธานี ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุทัยธานี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุทัยธานี รวมไปถึงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุทัยธานีนะคะสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุทัยธานีนายอำเภอทับทันแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะได้ร่วมกันมอบเงินแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อที่จะช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะ รวมทั้งเป็นเพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดเหตุภัยใดๆนะคะที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องของอัคคีภัยอุทกภัยวาตภัยต่างๆนะคะเหล่ากาชาดนี่แหละจะเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะแล้วก็จังหวัดเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่เข้าไปให้การดูแลพี่น้องประชาชนเพราะว่าอยู่ใกล้ที่สุดแล้วนะ
ค่ะ ถูกต้อง
ดูแลกันได้อย่างทั่วถึงที่สุดแล้วนะคะ